สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาวโซเชียลแคม วันนี้ก็มารีวิวยำดึกเนาะ พอดีว่าตอนแรกว่าอยากกินขนมจีนตีนไก่หลุดเนาะ แต่ว่าก็ ตามประสาของคนที่ออกไปไหนไม่ คนที่เดินไม่ค่อยถนัด แล้วก็ไม่รู้จะออกไปยังไงเนาะ ก็ฝากเขาซื้อเอา ก็ได้แค่ ข้าวกับปลาทอดแค่นั้นแหละค่ะ แต่ก็ถือว่าอร่อยนะ ก่อนที่จะรีวิวเนี่ยก็ต้องบอกว่าผ่านพ้นไปนะคะกับสะพานบุญบ้านพักชราก่อนอื่นต้องบอกเลยนะว่ามันจะไม่ได้ ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้ ถ้ามันไม่ถ้าสำหรับตัวพี่คนเดียวเนี่ยมันคงไม่ได้ ก็ต้องด้วยมีน้ำใจหลายๆคน พี่ๆน้องๆที่โอนเงินมาสมทบช่วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ ต้องขอบคุณจากใจจริงๆค่ะนะคะ ก็ขอให้ผลบุญนั้นส่งให้คุณเจอแต่พบสิ่งดีงาม มีความสุขความเจริญกันทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะก็แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ให้กำลังใจเสมอมานะคะ ขอบคุณรอบๆข้างนะ คนรอบข้างนะคะ ในยามที่พี่ยังเจ็บขาอยู่เนี่ย ก็มีกำลังใจดีนั่นแหละ ก็ทำให้ มันก็ต้องมีบ้างเนาะ คนเรามันต้องมีกำลังมีมีความคิดที่รู้สึกท้อ รู้สึกเบื่อเนาะ ขอชิมก่อนแล้วกันเนาะ ให้คุยอยู่เหมือนกัน อืม ถึงไม่ใช่ขนมจีนตีนไก่หลุดก็ อร่อยได้ค่ะ ตอนแรกว่าจะกินกับน้ำพริกกินแค่นี้พอละ อืม เจ็บป่วยแล้วเจ็บป่วยลำบากนะ ถ้าไม่มีเงินลำบากเลย เนี่ยดีนะที่พี่อ่ะจะมีประกันสังคม ค่าไปรักษาไปหาหมอก็ไม่ได้เสียอะไร แต่ก็ขาดรายได้ไปแค่นั้นเอง ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะ อุบัติเหตุเนี่ยมันอยู่รอบตัวเรา เนาะ จะได้ไม่มานั่งเจ็บป่วยอะไร แต่คนเราเนี่ย บอกเลยนะว่า น้องๆเนาะ ทำงานก็เก็บเงินไว้เยอะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอน ถ้าสมมติเจ็บป่วย หรือว่าบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ย ถ้ายิ่งมีประกันสุขภาพเนี่ยลำบากนะ ไปหาหมอที ไม่ได้ถูกๆนะ ก็เก็บเงินเก็บทองเยอะๆ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันแพง เวลาไปหาหมออะไรเงี้ยเนาะ เราก็ไม่ได้ว่าเออ เออว่า มันพูดถึงมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ เรื่องเจ็บป่วย เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยเนาะ แต่ก็ อยากให้เก็บเงินเยอะๆนะ แล้วก็ ถ้าคนที่ไม่ไม่มีประกันสุขภาพอะไรเลยอ่ะ พี่แนะนำให้ทำ มันจะช่วยได้มาก อย่างที่เห็นไหม พี่มีประกันสังคม ถ้าเจ็บป่วยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเองเนาะ มันประหยัดขึ้นเยอะเลยแหละ ลองไม่มีประกันสังคมสิพี่อะ อย่างน้อยพี่ว่าหลายพันนะที่ทั้งหมดเนี่ยเอ็กซเรย์เท่าไหร่แล้วใช่ไหมค่ายงค่ายาเท่าไหร่ไปหาหมอค่าหมอเท่าไหร่แล้ว คนไม่มีเงินอ่ะไปหาหมอไม่ได้หรอก หมอที่ไหนอ่ะน้อยคนน้อยที่ที่เขาจะให้รักษาฟรีไม่มี เพราะเขาก็มีหน้าที่ของเขา ต้องขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับกำลังใจจากคนรอบข้าง กำลังใจจากโลกเอ่อเพื่อนๆโลกออนไลน์นะคะ พูดตรงๆ ในยามที่เราอ่อนแอเจ็บป่วยเนี่ยกำลังใจคือสำคัญที่สุดแต่อะไรมันก็ไม่สำคัญเท่ากำลังใจจากตัวเองค่ะ พี่อยากจะตาย เบื่อแต่ทำไงได้อะ ทานไม่หายก็ต้องทนอยู่ไป วันนี้ก็เข้าวันที่หกแล้ว เนาะ สู้สู้ สู้สู้ เนาะ มาเล่าอืมโทษค่ะ มาเล่าถึงบรรยากาศ ตอนไปบ้านพักคนชรานะ อยากจะบอกเลยว่า เห็นปุ๊บก็รู้สึกได้ว่า เขาอยู่เหมือนอยู่กับไปวันๆอ่ะ เขาคงจะคิดว่ามันก็คือเป็นความสุขในบั้นปลายเขาแล้วคือบางคือไม่ได้ความสุขเสียต้องพูดว่า เขาไม่มีที่ไป แล้วก็บางคนก็ ลูกหลานก็ไม่สามารถจะเลี้ยงดูได้ก็เลยเอามาที่ท่านมาทิ้งไว้ที่นั่น ก็อยากจะบอกนะครับว่าที่นั่นอ่ะจะดูจะสบายแค่ไหนนะมันก็ไม่ลำบากหรอกพี่เห็นที่หลับที่นอนแล้วก็เป็นเตียงอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่ให้ถ่าย ก็มีอาหารการกินตลอดมีคนไปทำบุญบ่อยมีมีคนไปทำบุญ ให้ประจำแต่มันก็ถึงจะอบอุ่นหรือน่าอยู่ยังไงอ่ะ ก็คงไม่มีใครอยากอยู่นะคนคนแก่เนาะ ใครๆก็อยากอยู่กับลูกกับหลาน ใครๆก็อยากอยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเอง พี่ว่าแววตาของตายายทั้งหมดเนี่ยคือแววตาเป็นแววตาที่เศร้า นะ คืออยากจะบอกลูกๆหลานๆนะคะว่า ถ้าคุณมีพ่อมีแม่เนี่ย คุณอย่าทอดทิ้งเขาเลย เลี้ยงดูกันเถอะค่ะ ถึงคุณจะเลี้ยงดูให้เขาได้ไม่สบายอย่างไรก็แล้วแต่แต่พี่เชื่อว่าตายายเนี่ยถ้าเขาได้อยู่ใกล้กับลูกหลานน่ะให้เขาลำบากมื้ออดมื้อกินมื้อยังไงอ่ะ พี่เชื่อว่าเขาก็สุขใจมากกว่าที่จะไปอยู่บ้านพักชราค่ะ คนมันอยู่เยอะจริง แต่พี่ว่ามันความรู้สึกมันเหงาอ่ะ เขาจะน่าจะโดดเดี่ยว แล้วก็มีตายายที่เจ็บป่วยด้วย ที่แบบ ลุกขึ้นไป จากที่ เตียงไม่ไหวที่มันมาโรงอาหารเนี่ย พี่เข้าใจเลย เนาะก็ ให้คนที่ เป็นลูกนะฮะ อย่าทอดทิ้งเลย ส่วนมาก คนแก่เนี่ยจะขี้น้อยใจ มันเป็นงั้นจริงๆต้องการคนเอาใจใส่ เนาะ ถ้าใครว่างก็แวะไปทำบุญได้นะครับ บ้านพักคนชราทุกสาขาเอ้ยทุกที่เลย เนาะ เดี๋ยวไง ขอตัวปิดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป ก็ปิดคลิปแบบรวมๆกันเนาะ ก็ ถ้าในเราพูดรวมๆทุกคน ถ้าคุณมีคนที่ใกล้ชิด ที่รู้ว่าเขาเจ็บป่วย หรือ เขามีเรื่องทุกข์ มีปัญหา เราอย่าวางเฉยนะคะ พี่เข้าใจว่าพี่เข้าใจเลยในการป่วยครั้งนี้ของพี่ แม้อาจจะเป็นการป่วยที่ไม่ใช่ อืมใหญ่โตอะไร แค่เส้นเอ็นพลิกก็ตาม แต่กำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจคนใกล้ชิด อย่าปล่อยวางเฉย เพราะว่า พี่เชื่อว่าคนป่วย คนไม่สบาย คนที่มีปัญหาท้อแท้เนี่ย กำลังใจสำคัญที่สุดจริงๆ คุณไม่ต้องหยิบยื่นสิ่งของ เพียงแต่คุณเดินมาหาเขา คุณโทรมาหาเขา และบอกเขาว่าถามแค่ถามเป็นยังไงบ้าง นะ พี่เชื่อว่า คำพูดเหล่านั้น การเดินมาหาหลายๆอย่าง การเดินมาหาหรือการพูดอะไรสักนิดสักหน่อยเนี่ย มันทำให้เขาชื่นใจ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ทำให้เขามีกำลังใจต่อสู้ไปอีกวันหนึ่ง เนาะ คนป่วย คนไม่ค่อยสบาย หรือว่าอะไรแล้วแต่นะฮะ คนมีปัญหาในในชีวิตเนี่ย กำลังใจมันเป็นเหมือนยาพิเศษ ให้เขามีแรงฮึดสู้ในวันอื่นต่อๆไป บางทีให้เจ็บขนาดไหนนะ เจ็บปวดขนาดไหน ถ้าได้กำลังใจจากคนใกล้ชิด คนรอบข้างดีๆเนี่ย เชื่อว่า เขาจะมี เขาจะหายเจ็บหรือหายป่วยได้ง่ายๆ เนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะพูดมากไป เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ